بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ พี่น้องครับ คำถาม ในรายการอิสลามมีทางออกในวันนี้ เป็นคำถามที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการถือศีลอดชดใช้ จำนวนวันต่างๆที่ขาดในเดือนรอมฎอน พี่น้องถามเข้ามาว่าการบวชใช้ จากวันทั้งหลายที่เราขาดในเดือนรอมฎอนนั้น ล่าช้าไปเป็นปีสองปีอย่างเนี้ย หมายถึง รอมฎอนหนึ่งขาดไป10วันพอมาถึงรอมฎอนหน้าไอ้10วันเธอยังไม่ใช้แล้วก็เข้าไปบวชในรอมฎอนปีนั้นเอาละปีนั้นอาจจะละบวชครบแต่ไอ้10ปีที่ขาดปีก่อนนู้นยังไม่ได้ใช้ ถ้าอย่างนี้เนี่ยจะทำอย่างไรบ้าง จะถือศีลอดใช้อย่างเดียวหรือว่าต้องทำอย่างไรด้วยนี่คือประเด็นคำถามในวันนี้นะครับ พี่น้อง ขอชี้แจงในคำถามตรงนี้นะครับว่า คณะฟัตวา ของ ลุชนะอัดดาอิมะ คณะกรรมการถาวรคณะอุลามะถาวรว่าด้วยการวิจัยอิสลามและการชี้ขาดปัญหาศาสนาประจำประเทศซาอุดิอาระเบียได้บอกอย่างนี้นะครับ อิตตะฟะกัลอาอิมมะอะลาอันนะฮูยะญิบุอะลามันอัฟตรอัยยามัน มินรอมฎอนอัยยุกดียะติลกัลอัยยามกับละมาจีอิรอมฎอนิตตาลี บอกว่า บรรดาอุลามะ ทั้งหมดนะครับทุกมัซฮับเลยมีความเห็นพ้องต้องกันว่า จำเป็นสำหรับคนคนหนึ่งที่ขาดการถือศีลอดในเดือนรอมฎอน จะต้องใช้ ถือศีลอดชดใช้ ให้ครบตามจำนวนวันที่ขาดไปในเดือนรอมฎอน ก่อนที่เดือนรอมฎอนปีถัดมาจะมาถึง หมายความว่าเราขาดปีเนี่ยไป10วันสมมุติอย่างนี้ เราต้องถือศีลอดชดใช้ให้ครบก่อนที่เดือนรอมฎอนปีใหม่จะมาถึง แต่นี่เป็นสิ่งจำเป็นเลยนะ เป็นสิ่งจำเป็นเลย ถ้ามันเกิดเจ็บป่วยมีอุปสรรคอันนั้นว่าอีกเรื่องหนึ่งถ้าหากว่าไม่เจ็บป่วยไม่ได้เกิดอุปสรรคอันใดทั้งสิ้นขาดไป10วันของปีนี้ในเดือนรอมฎอนก็ต้องชดใช้ให้เสร็จสิ้น ก่อนที่เดือนรอมฎอนปีใหม่จะมาถึงอันนี้เป็นเรื่องจำเป็น ที่บอกเป็นเรื่องจำเป็นนั้นอุลามะทุกมัซฮับมีความเห็นพ้องต้องกันในเรื่องนี้โดยอาศัยหลักฐานจากหะดีษที่บันทึกโดยท่านอิหม่ามบุคอรีและก็อิหม่ามมุสลิม หะดีษนี้รายงานจากท่านหญิงอาอิชะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮา ก็ลัดนางกล่าวอย่างนี้เป็นคำกล่าวของท่านหญิงอาอิชะห์นะครับเพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นกับท่าน กานยะกูนุอะลัยยะศอมุมินรอมฎอนฟะมาอัสตะตีอุ อันอักดียะฮูอิลลาฟีชะอ์บาน วะซาลิกะลิมะกานิรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านหญิงไอชารายงานว่าแท้จริงฉันนั้น ได้ค้างการถือศีลอดชดใช้ในเดือนรอมฎอนของปีหนึ่ง ฉันไม่สามารถที่จะถือศีลอดชดใช้ได้ จนกระทั่งมาถึงเดือนชะอาบาน คือเกือบจะเข้าเดือนรอมฎอนปีใหม่อยู่แล้ว ปีที่แล้วเนี่ยขาดมาจำนวนหนึ่ง ไม่มีโอกาสเลยที่จะถือศีลอดชดใช้ จนกระทั่งเกือบจะไปถึงรอมฎอนปีใหม่ อยู่ในเดือนชะอาบานแหละเกือบจะเข้ารอมฎอนปีใหม่แล้วนะครับ วะซาลิกะลิมะกานิรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เป็นเช่นนี้ก็อันเนื่องมาจากฉันมีภารกิจนะครับอันเนื่องมาจากจะต้องปฏิบัติท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และฉันเองก็มีภารกิจอื่นๆอีกที่มันจำเป็นเกือบที่จะถือศีลอดชดใช้ไม่ได้ จนกระทั่งเข้ามาสู่เดือนชะอาบานก็เหลืออีกประมาณเดือนเดียวใช่ไหมฮะ ชะอาบานแล้วก็รอมฎอน ปีที่แล้วในเดือนรอมฎอนขาดไปกี่วันก็ตามแต่เกือบจะถือศีลอดชดใช้ยังไม่ครบนี่นะเกือบจะเข้ารอมฎอนปีใหม่อยู่แล้วนี่คือการปฏิบัติของท่านหญิงไอชา ท่านหญิงไอชารายงานการปฏิบัติของตนเองนะครับเพื่อที่จะทำให้ เกิดความเข้าใจในประชาชาติอิสลามว่าการที่นางมีความ มุ่งหวังในการที่จะถือศีลอดชดใช้ให้เสร็จสิ้นก่อนที่รอมฎอนปีต่อไปจะมาถึงเนี่ย ก็แสดงให้เห็นว่ามันจำเป็นที่จะต้องชดใช้ให้เสร็จสิ้นไม่ใช่ติดการถือศีลอดของอัลลอฮ์ สมมุติว่า5วันก็ติดแช่อยู่อย่างนั้นจนกระทั่งเดือนรอมฎอนปีใหม่มาถึงก็เข้าไปสู่เดือนรอมฎอนปีใหม่นะครับถือศีลอดรอมฎอนปีใหม่ครบสมบูรณ์แล้วก็ยังไอ้5วันของปีก่อนนู้นยังไม่ได้ถือศีลอดอย่างเนี้ยเป็นสิ่งที่ฮารามการปฏิบัติแบบนี้เป็นสิ่งที่ถือว่าเป็นบาปเป็นเรื่องที่ต้องห้าม ในหลักการของอิสลาม เพราะอะไรเพราะท่านหญิงไอชา บอกว่าฉันเกือบที่จะไม่สามารถถือศีลอดชดใช้ได้หมด ของปีที่แล้วจนกว่าเข้ามาถึงเดือนชะบานแล้วเหลืออีกนิดเดือนจะถึงเดือนรอมฎอนแล้ว เพราะฉะนั้น จากรายงานสำนวนเนี้ยนะครับจึงทำให้เห็นว่าถ้าปล่อยให้เลยเข้าไปถึงรอมฎอนปีใหม่ ก็ถือว่าบาปแล้วสำหรับคนที่ยังถือศีลอดของปีเก่ายังไม่ครบหมายถึงถือศีลอดชดใช้นะครับ ทีนี้ อุลามะชี้แจงว่าอายะกูนะตะคีรบิอุซรินกะมาลาวกานะมารีดอนวัสตะมัรบิฮิมะรดฮัตตาดะคลัลรอมฎอนตาลีฟะฮาซาลาอิสมะอะลัยฮิฟิตตะคีรลิอันนะฮูมะซูรุน บรรดาอุลามะอธิบายต่ออีกนะครับว่าถ้าเป็นการล่าช้า ยังไม่ได้ถือศีลอดชดใช้ ที่ขาดไปของเดือนรอมฎอนที่ผ่านมาอันเนื่องมาจากป่วย อันเนื่องมาจากมีเหตุจำเป็นจนกระทั่งเข้ามาถึงเดือนรอมฎอนปีต่อมา หรือจนเข้ามาถึงรอมฎอนปีใหม่ถ้ามีการป่วยมีอุซรมีเรื่องจำเป็นแล้วอันนี้ไม่บาป วะไลซะอะลัยฮิอิลัลกอฎอฟะกอดแล้วก็ไม่ต้องไปทำอะไรทั้งสิ้นนอกจากเมื่อหายป่วยแล้วก็ให้ถือศีลอดชดใช้ของปีก่อนนู้นที่ยังขาดอยู่กี่วันก็ตามแต่ ฟะยักดีอาดะดัลอายามอัลลตีอัฟตรฮาก็ให้ถือศีลอดชดใช้เท่ากับจำนวนวันที่ขาดไป โดยไม่มีอะไรทั้งสิ้นใช้อย่างเดียวนะครับ สภาพที่สองพี่น้อง ถือศีลอดชดใช้เนี่ยล่าช้าอันเนื่องมาจากปล่อยปละละเลยขี้เกียจด้วยไม่อยากจะถือด้วย แล้วก็ ระเหยอย่างนี้เรื่อยไปจนกระทั่งเข้าไปถือศีลอดในเดือนรอมฎอนปีใหม่ ถึงรอมฎอนปีต่อมา ของรอมฎอนปีเก่ายังใช้ไม่หมด แล้วก็ไม่มีเหตุผลด้วยไม่มีอุปสรรคด้วยไม่ได้ป่วยด้วยไม่ได้เดินทางด้วย จนกระทั่งเข้าเดือนรอมฎอนปีใหม่ ถ้าอย่างนี้เนี่ยมีข้อขัดแย้งกันในระหว่างบรรดาอุลามะว่า ต้องจ่ายอาหารด้วยหรือเปล่าในแต่ละวันที่ขาดไปแล้วก็ถือศีลอดชดใช้ควบคู่กันไปด้วย มีสองทัศนะที่แตกต่างกัน บางทัศนะ บอกว่า ถ้าหากว่า คนคนหนึ่งนะครับ ล่าช้าการถือศีลอดชดใช้จนกระทั่งเข้าเดือนรอมฎอนปีใหม่แล้วถ้าอย่างนี้ จำเป็นที่จะต้องถือศีลอดชดใช้ด้วยแล้วก็จำเป็นจะต้องให้อาหารหมายถึงจ่ายอาหารแก่คนยากคนจนด้วย ท่านอิหม่ามมาลิกีบอกว่าให้ทำอย่างนี้อิหม่ามชาฟีอีบอกว่าให้ทำอย่างนี้อิหม่ามอะห์มัดบอกว่าให้ทำอย่างนี้ นะครับเพราะว่ามีการกระทำแบบเนี้ย จากซอฮาบะห์บางคนเช่นอบูฮุรอยเราะห์เช่นอับดุลลอฮิบนุอับบาส รอฎิยัลลอฮุอันฮุม นะครับมีการปฏิบัติของเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ ทีนี้การปฏิบัติแบบนี้ไม่ได้มาจากคำสั่งของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมประเด็นมันอยู่ตรงนี้ แม้ว่า อิหม่ามทั้งสามมาลิกีชาฟีอีฮัมบาลีจะมีความเห็นว่าถ้าหากว่าล่าการถือศีลอดชดใช้ไประเหยโดยไม่มีเหตุจำเป็นจนกระทั่งเข้าไปเดือนรอมฎอนปีใหม่แล้วเนี่ยก็เมื่อพ้นรอมฎอนปีใหม่ตรงนั้นไปแล้วก็ให้ถือศีลอดชดใช้ในปีเก่าแล้วก็จ่ายอาหารด้วย นะครับ1วันก็จ่าย1มื้อเป็นอย่างต่ำนี่คือทัศนะ ของท่านอิหม่ามมาลิกีอิหม่ามชาฟีอีและก็อิหม่ามฮัมบาลี โดยอ้างว่าการปฏิบัติแบบนี้มาจากซอฮาบะห์บางท่านเช่นอบูฮุรอยเราะห์และก็อับดุลลอฮ์อิบนุอับบาส ส่วนอิหม่ามอบูฮานีฟะห์พี่น้องครับ บอกว่า ลายะจิบุมะอัลกอฎออิตอามุน ท่านบอกว่าไม่จำเป็นนะครับในการที่เขาจะถือศีลอดชดใช้พร้อมๆกับการจ่ายอาหารในวันนั้นด้วย ขาดไป5วันจ่ายอาหารไป5มื้อแล้วก็ถือศีลอดชดใช้อีก5วันไม่ต้องทำอย่างนี้ เพราะไม่มีตัวบทหลักฐานจากหะดีษของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กุรอานก็ไม่ได้ระบุเอาไว้ว่าให้ถือศีลอดชดใช้พร้อมกับการจ่ายอาหารด้วย เพียงแต่เป็นการปฏิบัติของซอฮาบะห์บางคนเท่านั้นแต่กุรอานนั้นบอกอย่างนี้ว่ามันกานะมารีดอนเอาอาลาซะฟารินฟะอิดดะตุนมินอายามินอุคร ผู้ใดก็ตามแต่ที่ป่วยหรืออยู่ในระหว่างการเดินทาง แล้วก็ไม่สามารถถือศีลอดได้ในเดือนรอมฎอนก็ไปถือชดใช้เท่ากับจำนวนวันที่ขาดไปนอกรอมฎอน กุรอานใช้อย่างนี้อย่างเดียวนะครับโดยที่ไม่ได้ระบุว่าจะต้องจ่ายอาหารด้วยและนบีเองก็ไม่ได้ระบุไม่ได้บอกว่าในหะดีษบทใดที่ถูกต้องว่าคนที่พลาดการถือศีลอดชดใช้ของปีหนึ่งจนกระทั่งไม่ได้ถือศีลอดเรื่อยไปจนกระทั่งเข้าเดือนรอมฎอนปีใหม่ แล้วถ้าจะไปถือใช้ก็ต้องจ่ายอาหารแทนด้วยอย่างนี้นบีไม่ได้บอกเอาไว้ นี่คือสิ่งหนึ่งนะครับที่ เป็นเรื่องที่ท่านอิหม่ามอบูฮานีฟะห์ได้บอกเอาไว้และก็เป็นทัศนะของท่านอิหม่ามบุคอรีด้วยนะครับส่วนเชคอิบนุอุซัยมีนเป็นอุลามะรุ่นหลังๆเป็นอุลามะที่มาจากคณะกรรมการถาวรว่าด้วยการวิจัยอิสลามและการชี้ขาดปัญหาศาสนาประจำประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับลุจนะนี่ว่าอย่างนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านเชคอิบนุอุซัยมีน ท่านบอกว่าวะอัมมาอะกูล วะอัมมาอักวาลุศอฮาบะฟะอินนะฟีฮุจญะติฮานัซรัน ฟะอิซาคาลฟัตซอฮิรัลกุรอาน ท่านบอกว่าในแง่ในความคิดของท่านนั้นถ้าหากว่าคำพูดของเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ก็ดี การปฏิบัติของเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ก็ดีถ้ามันไปขัดแย้งกับอัลกุรอาน และไปขัดแย้งกับความหมายตรงๆของอัลกุรอานแล้ว นะครับนั่นก็คืออะไรอ่ะ ซอฮาบะห์บางคนเช่นท่านอบูฮุรอยเราะห์ ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาส บอกว่าจะต้องถือศีลอดชดใช้ด้วยแล้วก็จ่ายอาหารด้วยนะครับ ถ้าเป็นแบบเนี้ยคำพูดของพวกท่านหรือการปฏิบัติของเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ถ้ามันไปขัดแย้งกับ ความหมายโดยตรงของอัลกุรอานเพราะกุรอานบอกแค่ว่าให้ไปถือศีลอดชดใช้ ในวันอื่นนอกเหนือจากเดือนรอมฎอน แม้ว่ามันจะข้ามไปกี่ปีก็ตามแต่ การปล่อยเวลาให้มันล่าช้าไปจนกระทั่งเข้าไปถึงรอมฎอนปีต่อไปจริงท่านยอมรับว่าเป็นบาป เป็นบาปอัลลอฮ์ไม่อนุญาตให้ทำอย่างนั้นก็เป็นบาปเวลาจะถือศีลอดชดใช้ของปีก่อนนู้นของ 2-3 ปีที่ผ่านมาก็ให้ถือศีลอดชดใช้จำนวนวันที่เราขาดไปเท่าไหร่ก็ใช้เท่านั้น ไม่มีตัวบทบอกว่าจะต้องจ่ายอาหารด้วย นะครับท่านบอกอย่างนี้เพราะว่าคำพูดของซอฮาบะห์ก็ดีการปฏิบัติของซอฮาบะห์ก็ดีถ้ามันไปขัดแย้งกับความหมายโดยตรงที่มันอยู่ชัดเจนของอัลกุรอานก็ต้องเอาอัลกุรอานเป็นมาตรฐาน นะครับ ลิอันนัลลอฮะตะอาลาลัมยูจิบอิลลาอิดดะตะอัยยามิลอุคร วะลัมยูจิบ อักซรมินซาลิก เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าจำเป็นจะต้องถือศีลอดชดใช้ในวันอื่นเท่ากับจำนวนวันที่ขาด อัลลอฮ์ไม่ได้บอกว่าจำเป็นอัลลอฮ์ไม่ได้บอกนะว่าจำเป็นจะต้องทำอย่างอื่นด้วยเพราะนั้น ตัวบทของอัลกุรอานจึงสำคัญและก็ชัดเจนมากที่สุดในปัญหานี้ สรุปก็คือพี่น้องครับ บุคคลใดก็ตาม ที่ถือศีลอดในเดือนรอมฎอนขาดไป สมมติว่าปีนี้ขาดไป10 วัน แล้วก็ปล่อยปละละเลยโดยไม่มีอุซรไม่มีเหตุจำเป็น รอเรื่อยไป10 วันนี้ยังไม่ได้ใช้จนกระทั่งเข้าเดือนรอมฎอนปีใหม่ อย่างนี้ถือว่าเป็นบาป เป็นบาปแล้วนะครับอุลามะถือเป็นบาปใหญ่ด้วย แต่ว่าหลังจากเข้ารอมฎอนปีใหม่แล้วก็ถือศีลอดของรอมฎอนปีใหม่จนกระทั่งครบสมบูรณ์หลังจากพ้นจากรอมฎอนปีใหม่ไปแล้วถ้าจะไปถือศีลอดใช้ของ10 วันในปีก่อนนู้น ก็ให้ถือศีลอดชดใช้ พร้อมกับการที่เราจะต้องขอเตาบะห์ตัวต่ออัลลอฮ์ขอลุกโทษต่ออัลลอฮ์ นะครับไม่จำเป็นว่าจะต้องไปจ่ายอาหารควบคู่กับการถือศีลอดด้วยเพราะไม่มีตัวบทหลักฐานใดๆที่มาจากหะดีษที่มาจากอัลกุรอาน และคำพูดของเหล่าบรรดาซอฮาบะห์การปฏิบัติของเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ถ้ามันขัดแย้งกับตัวบทของอัลกุรอานก็ให้ยึดถืออัลกุรอานเป็นมาตรฐาน ส่วนตรงนั้นก็ถือว่าเป็นการอิจติฮาดเป็นการวินิจฉัยของเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ เป็นเพียงซอฮาบะห์บางคนเท่านั้นเอง นะครับนี่คือรายละเอียดที่มันเกี่ยวข้องกับประเด็นนี้เพราะฉะนั้นก็ขอให้พี่น้องยังไงก็ตามแต่ต้องถือศีลอดชดใช้ เราขาดไปปีก่อนนี่กี่วันก็ตามแต่ให้ถือศีลอดชดใช้ในวันที่เราขาดไปตามจำนวนวันที่เราขาดไปแม้ว่ามันจะผ่านมากี่ปีก็ตามแต่ โดยที่มันผ่านมาเนี่ยถือว่าเป็นบาปก็ต้องเตาบ้าตัวต่ออัลลอฮ์แล้วก็ถือศีลอดชดใช้ไม่จำเป็นต้องจ่ายอาหารควบคู่ไปกับการถือศีลอดชดใช้นะครับวัลลอฮุอาลัมครับ วะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์